สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ The Best Agent Team นะก็มาทำการรับฝากนะครับที่ดินนะครับอยู่ที่ซอยไสวประชาราษฎร์ ยี่สิบห้า นะเป็นที่ดิน สอง แปลงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา
สำหรับแปลงนี้นะครับก็หน้ากว้างแปลงละ สิบ เมตรนะครับ ก็สองแปลงก็ ยี่สิบ เมตร ส่วนความลึกนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า เมตร
จากถนนใหญ่นะคะที่เป็นเมนหลักเนี่ยเข้ามาในซอยแค่หกร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าทำเลทองนะคะ ใครที่กำลังมองหาทำเลนะคะ สร้างอพาร์ตเมนต์สร้างห้องเช่านะคะ หรือว่าสร้างบริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับพวกออฟฟิศทั้งหลายนะคะ หรือว่าใครรักสันโดษความสงบนะคะ สามารถซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ ไปสร้างบ้านที่อยู่อาศัยได้เลยนะ บอกเลยว่าได้ทำเลทองราคาถูกด้วยนะคะ ต่อไปภายหน้าเนี่ยรับรองว่าซื้อไปไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะ ราคาขึ้นแน่นอนนะคะ
ด้านขวาของแปลงเนี่ยก็มีบริษัทนะครับ ส่วนตรงข้ามทางนู้นก็จะเป็นโรงแรม
ขายที่ดินเปล่า เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา ซอยไสวประชาราษฎร์ ยี่สิบห้า ในราคาเพียง สามล้านห้าแสนบาท สนใจติดต่อที่เบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ